สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผม วันนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox อยู่ใน map blox fruit นะครับผมอยู่ใน part ที่ 7 นะครับผม วันนี้ผมจะมาทำพระตื่นกันนะครับผม ในช่วงนี้ผมนั่งฟาร์มเกมนี้ช่างยาวนานเหลือเกินมากเลย วันนี้ผมก็จะลงดันพระนะครับผม เราก็มีภารกิจเราจะทำพระตื่นนะครับผมที่ผมบอกไปแล้วนะครับผม นี่เราก็คุยกับผู้ชายคนนี้ ผมอยู่ในโลกที่ 3 นะครับผม เราอยู่จุด safe zone นะครับผม จุดตรงโบสถ์นะครับผม จุดศูนย์กลางของเกาะ3นะครับผม เราก็คุยผู้ชายคนนี้เลยนะครับผม นักวิทยาศาสตร์ลึกลับลึกลับจริงๆใส่แว่นแบบไม่รู้หน้าเลย เอ็มเป็นใคร แล้วก็กดไปเลือก dungeon นะครับผม แล้วก็ไปกดที่ปกติ ถัดไป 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 นี่ไง พระ กดไปเลย กดซื้อ ราคา โอ้โห 100,000 เบรี อย่างแพง ผมจะลงดันพระแบบโซโล่เดี่ยวนะครับผม ผมอยากลองวัดใจดูว่าผมจะลงแบบโซโล่ได้ไหมแบบเหมือนฝรั่งอ่ะ ฝรั่งก็ทำได้นะ ผมก็อยากทำได้เหมือนกันอ่ะ แล้วก็กดฮาคิ แล้วก็แปลงร่าง ผมอัพไอ้พวกนี้นะครับผม นี่อัพดาบนะครับผม ถ้าได้ยินเสียงคีย์บอร์ดผมกดดังๆต้องขออภัยด้วยนะครับผม นี่ปาด ฟัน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  ก็ปาดดาบ แล้วก็ combo ต่อเอาไม่ใช่นี่ โอเค ต่อไปอีกเกาะหนึ่ง ตอนนี้เราก็อยู่ในเกาะที่2นะครับผม ดันที่2โอเค ฟันชงชิงชิงปะระเบิดคาร์บอมเอ้ยยังแรงอยู่ โอเค โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ แต่ก็ยังไม่แรงมากพอนะ ผมอยากให้ไออัพเมลีให้มันเต็มก่อนนะ ที่จริงอะผมอยากให้ฟาร์มแบบให้เสร็จก่อนนะแต่ผมใจร้อนอะไม่ไหวแล้วอะอยากงัดแล้วอะไม่ไหวแล้วอะร่างกายอยากมีแรงปะทะจริงๆ ผมไม่รู้ว่าผมไปกินอะไรมา ผมแบบรู้สึกแบบอยากคึกแปลกๆไงไม่รู้วันนี้ โอเค บาด ผมใช้ดาบเอ็งโกเพราะว่ามันติดสถานะ มันติดสถานะไฟ ก็รู้ว่ามันเป็นปานยังไงของเรนโกฮุอะเป็นปานเพลิงอะปานอัคคี ไม่ใช่เอสมัดอัคคี combo ต่อเนื่องนี่ skill พานี่มันมีแรงผลักดัน ระหว่างเอ้ย stun ใจเย็นเอ้ยโอ้โหใจเย็นใจเย็นใจเย็นพ่อหนุ่ม โอเค ไปต่อว่ายน้ำไป แปลงร่าง มาใส่ฟ้ามาโอ้ยโอ้ยขนาดตายแล้วยังติด stun ใจเย็น ฟันแล้วก็ combo ต่อเนื่อง ก็มันไม่แรงนะ แต่ก็ใช้ไปเถอะอย่าให้มันติดสถานะไฟก็ยังดีอ่ะ โอ้ระเบิดระเบิด baby burn ก็ไป โอ้เด้งเด้งหน่อยเด้งเด้งเด้ง อย่าทำให้ผมเด้ง เด้งไปหมดแล้ว โอ้พระเยอะพระเยอะ โหสตันเยอะใจเย็น ระเบิดพระบอมไม่โดน รัศมียังไม่ถึง มาฟันฟัน โอ้ยโอ้ยจะเด้งไปแรงหนาเนี่ย ไม่คนนะไม่ใช่ลูกบอลฮัลโหล เห็นคนเป็นอะไรนะ เห็นเป็นลูกฟุตบอลหรือไงวะเนี่ยโอ้ผลักเอาผลักเอาจัง อย่างกะวอลเลย์บอล มาถึงด่านสุดท้ายแล้วจะผ่านไหมเนี่ย ผมเห็นฝรั่งจะไปตีตรงซอกมุมกันนะ ซอกกำแพงกันนะเดี๋ยวผมลองก่อนว่ามันจะ work ป่ะ เรนโกคุ เอ้ยได้เอ้ยมันได้อยู่ได้อยู่ โอ้ใจเย็นๆโอ้เยอะ โอ้โหระเบิดเยอะโอ้ระเบิดระเบิด baby burn เฮ้ยพระออก โอ้ย โอ้ยโอ้ยพระลอยน้ำฮัลโหลเฮล เฮ้ย เดี๋ยวมาทำไม skill พระมันแรงมากเลย เฮ้ยเฮ้ยอย่าตีอย่าตีขอร้องไม่เอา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 ใจเย็นเอ้ยใจเย็นพี่หลวงพี่หลวงพี่ใจเย็น แค่คนเดียวก็ไม่ไหวแล้วนะ ผมขอแค่อย่าให้พระมันบินนะก็พอแค่นั้นอะ โอ้ตายตายตาย โอ้ยแรงจัดอะ โอ้ยอย่าโอ้ยโอ้โห skill กระเด้งกระดอ โอ้ยนี่ไงไม่อยาก โอ้ย โอ้ยโกงสแปมฮัลโหล โกง มันแล้วไปยิงอะไรตรงนู้นมะเนี่ย โอ้ยขี้โกงอ่ะ แค่นี้เราก็สู้ไม่ได้อยู่แล้วเนี่ย ร่างกายอยากปะทะเอง <laughs> อย่าโทษ อีกแล้ว มึงหยุดใช้เหรอกูขอร้องไอ้ท่านี่กูเกลียดจริงๆเลย ผมเห็นฝรั่งทำเงี้ย ไม่รู้จะ work วะเนี่ย เอ้ยอย่าเอ้ยระวังเอ้ย อย่าให้มันลงมาหายละ ผมไม่เห็นเลือดเลยอ่ะ พาโกงจัด ไม่เห็นเลือดอ่ะยังโกงเลย ตายสักทีอ่ะ พยายามแบบ เฮ้ยตายแล้ว อุ้ย ทำได้แล้วทุกคน มันต้องอย่างนี้ คนจริงครับ โซโล่ได้เกือบตาย ที่นี่ที่ไหนเนี่ยอ๋อ จุดที่ซื้อพัดตื่นนี่นะโอเค คุยกับคนนี้ อ๋อ นี่ก็กดตรงนี้เลยนะครับผม เสียอ๋อซื้อ skill พระตื่นเสีย500 fragment หรือเงินม่วงนี่เองโอเคเราก็ซื้อไปเลย แน่ใจ เรียบร้อย นี่แปลงร่าง โอ้ นี่ไงพระตื่นฮัลโหล โอเคนะครับผมทุกคนผมก็ได้พระตื่นเรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ skill ยัง ไม่เต็มนะยังไม่เต็มนะของผลพระนะยังปลดล็อกไม่หมดนะครับผม เดี๋ยวเอาไว้เจอกัน อีกรอบหนึ่งนะครับผม เพราะว่าตอนนี้เรายังทำอะไรไม่ได้นะครับผมต้อง รอลงดันอีก2 ชั่วโมงนะครับผมเราจะ เพื่อปลดล็อก skill พวกนี้นะครับผม แล้วก็เปลี่ยน skill พวกนี้นะครับผม โอเคนะครับผมทุกคน เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับผม บ๊ายบาย
Been trying to change what I've been trying to say. Words don't come straight from my head to my mouth. It's such a shame that it fell out of place. Was never me that was bringing you down. Why we always looking for more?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 
Why we always looking for more? Why we always looking for more? I wish that I could change what you wanted. I wish that I could change what you wanted. I wish that I could change what you wanted. I wish that I could change what you wanted. I wish that I could change what you wanted. I wish that I could change what you wanted. I wish that I could change what you wanted. I wish that I could change what you wanted. Why we always looking for more? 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 Why we always looking for more?
โอ้ย จบสักที เฮ้ย เหนื่อย เฮ้ย จบสักที เหนื่อยโคตร โอเค น่าจะเป็น skill สุดท้ายแล้วนะมั้งครับผม โอเค เราก็ซื้อ โอเค ราคาเท่าไหร่ โอ้โห 5,000 fragment เงินม่วง ซื้อไปเลย โอเค เรียบร้อย อ้าว ยังไม่ปลดล็อก โอเคนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะครับผม บ๊ายบาย